ไปได้เสย แต่ราคาแต่ราคาสิเป็นจังได
ขึ้นสูงลงซ่าได้เวลาหลาย ผู้ฟ้ามืดเป็นผู้สร้างสรรค์และที่แม่นจง สาม สองไป
ไปได้เว้ยโอ้ย ราคาคือเป็นตาสะอ่อนแท้ล่ะ เอา เอาดาบไปเลย